สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์จะมายำหอยนะคะ ยำหอยก้อยหอยแล้วล่ะจ้ะ นี่ค่ะ เครื่องก็มีนะคะพริกป่นค่ะ พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วค่ะ วันนี้ซื้อข้าวคั่วตลาดนะคะ มีมะนาวค่ะ มีมะนาวนะคะ ผักแพรว นะคะผักแพรว อ่า หอม หอมแดงนะคะ มะนาว แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ ใครชอบชูรสก็ใส่ แต่ว่าพี่พิมพ์ไม่ชอบนะคะ เคล็ดลับการปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มะนาวค่ะ ใส่มะนาวนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะนาวเข้าไป วันนี้ได้น้องนะโมนะคะ หลานสาว แปดขวบถ่ายให้ค่ะ แล้วก็หั่นหอมแดงนะคะ หั่นหอมแดงค่ะ หั่นหยาบๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ในการทำครัวบ้านๆสไตล์พี่พิมพ์นะคะ ไม่ปรุงแต่งอะไรเยอะเนาะ พี่พิมพ์ก็เอาสไตล์พี่พิมพ์นี่แหละค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ ก็มีผักแพรวนะคะ ต้นหอมค่ะ นี่พี่พิมพ์ก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ กะเอาค่ะ รุ่นนี้รุ่นกะ พริกป่นค่ะ ตามชอบนะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ คนนะคะให้เข้ากันก่อน ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หอยนี่ก็คือต้มมาแล้วนะคะ หอย หอยพี่พิมพ์ต้มแล้วนะคะ ลืมบอก หอยคือต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ผักลงไปนะคะ ตามชอบค่ะ หอยนี่ต้องต้มแล้วก็เอามาหั่นเอาตาออก แต่ของพี่พิมพ์ซื้อสำเร็จที่ตลาดนะคะ เขาทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะเหยาะน้ำปลาหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะคะ อืม พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก้อยหอย เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ สไตล์บ้านๆแบบพี่พิมพ์นะคะ ใครชอบหรือว่าใครอยากทำก็ลองทำดูค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ หอยก็เราซื้อสำเร็จก็ได้ หรือซื้อมาเป็นตัวเราก็เอามาต้มเอานะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ปรุงก็ไม่มีอะไรขอให้สุกเข้าไว้นะคะ ขอให้สุกเข้าไว้ ค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ